เบื่อไหมครับ เวลาทำงานเหล็กต้องมาคอยทาสีหลาย ๆ รอบ ทาสีกันสนิมไปก็แล้ว 1 รอบ ต้องมารอสีแห้งและทาสีซ้ำอีก 1 รอบ หลังจากทาสีกันสนิมขึ้นโครงเสร็จแล้ว เรายังต้องมาทาสีทับหน้าอีก ผมต้องบอกเลยว่าเสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าแรง และยังทำให้เราได้กำไรน้อยลงอีกด้วยครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราสามารถรวบขั้นตอนทุกอย่างนี้ให้เหลือแค่ขั้นตอนเดียว ถ้าเราสามารถทาสีได้แค่รอบเดียวนะครับ แน่นอนว่าเราจะประหยัดทั้งค่าแรง ประหยัดเวลา และที่สำคัญจะทำให้เราได้กำไรเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยครับ วันนี้ผมขอแนะนำ Nippon Paint Vinylex All in One สีครอบจักรวาลงานเหล็ก เพียงแค่ครึ่งวันจบงาน ทนคุ้มครบ จบในถังเดียว เพราะสีตัวนี้เป็นทั้งสีทับหน้าและสีรองพื้นกันสนิมในตัว แห้งสัมผัสได้ภายใน 5 นาที และสามารถทาสีทับได้ภายใน 30 นาที แห้งเร็วกว่าสีน้ำมันเกรดพรีเมียมถึง 32 เท่า และที่สำคัญสามารถทาเหล็กและวัสดุอื่น ๆ ได้มากถึง 15 ประเภท ใช้งานง่าย ยึดเกาะแก่ง กลบมิดดีเยี่ยม ไม่เหลืองตัวง่าย คุ้มค่า ทนทาน ราคาดี ประหยัดต้นทุนได้ทั้งค่าวัสดุและค่าแรง และที่สำคัญมีถึง 10 เฉดสีให้เลือกทั้งชนิดด้านและกึ่งเงา เห็นไหมครับ ถ้าเราสามารถรวบรวมขั้นตอนทุกอย่างให้จบได้ภายในกระบวนการเดียว เราก็สามารถประหยัดต้นทุนและเพิ่มผลกำไรได้แล้วครับสำหรับใครที่สนใจสี Nippon Paint Vinylex All in One นะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้าน Modern Trade ชั้นนำและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลย ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ